สวัสดีจ้ามื้อนี้ Noona Koonsri Vegas นะจ๊ะสิมาพาอ่า พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดขนมจีบสไตล์หนูนาเองเด้อจ้ะขนมจีบสไตล์หนูนานี่ก็จะเป็นเอ่อกุ้งสับแซลมอนสับเซลลอรี่กระเทียมสดพริกไทยน้ำมันงาซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลค่ะเพราะว่าหนูนาเป็นคนติดหวานนะคะกะพยายามหา น้ำตาลศูนย์แคลอรี่มาใส่จักสิซอยได้บ่บุนะคะเพราะว่าเอ่อบ่อยากได้มรดกแม่เบาหวานนะคะพี่น้องแล้วบัดที่นี้เฮาก็สิมีนี่ค่ะแผ่นอัน dumpling เขาเจ้าเอิ้นเนาะกะมาห่อนะคะ เป็นห่อเป็นลักษณะใดก็ได้สิห่อเป็นลักษณะของวันทัน นะคะหรือว่าสิห่อเป็นลักษณะอ่าแนวนี้ก็ได้เพราะว่าเอาตรงๆเนาะ ห่อเป็นขนมจีบแบบเพิ่นห่อบ่เป็นพี่น้อง นะคะเดี๋ยวมาลองเบิ่งกันเด้อค่ะว่ามันจะออกเป็นแนวใดเด้อจ้าแต่ว่ารสชาติน่ะ test เบิ่งแล้วเอาไปใส่กับก๋วยเตี๋ยวเรือว่าหั่นนะคะห่อเป็นแบบคล้ายๆเกี๊ยว แล้วก็ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือไว้แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บอยู่นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันเด้อจ้า โอเคจ้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเด้อจ้า แป้งมันก็นอนล่ะพี่น้องคนๆจักหน่อยเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นแบบลักษณะของ ไอ้เฮ็ดคือเกี๊ยวก่อนนะจ๊ะ แวบ นี่ค่ะ โคเรโคเรโคเรก่อนนะจ๊ะเฮากับคนใส่มันก่อนเนาะ เอาพี่น้องตอนแซลมอนตัวนี้มันคือใหญ่แท้สับบ่ขาด นี่จ้าใส่ไปจ้า ของเฮาเองพี่น้องอยากใส่ใส่เท่าใดก็ใส่ไปเลย บ่ต้องขี้แพงเฮ็ดกินเอง นี่จ้า ก็ปิดตรงขอบมันเนาะ เงียบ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  บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่สุกเด้อจ้าเพราะว่าเนื้อกุ้งกับเนื้อปลาแซลมอนนี่มันสุกง่ายแรง สุกง่ายอีหลีจ้า บ่ต้องย้าน บ่คือหมู แล้วก็เอ่อขนมจีบเอ่อตัวนี้ บ่ได้ผสมมันหมูเด้อจ้าปกติแล้วการผสมมันหมูเข้าไปในขนมจีบนี่มันจะเฮ็ดให้ เอ่อ ขนมจีบอะมีความนุ่มบ่แข็งบ่กระด้างเนาะแต่ว่าอันนี้น่ะ เรามีแบบว่า มีเซลลารีมีอันนั้นมัน น่าว่ามันกรอบแล้วมันมันมันมีความแบบ มีความ texture ของอันนั้นแล้วน่ะ ของไอ้เซลลารีอะ มันก็จะเป็นกรุบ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  จริงๆแล้วอยาก อยากสิเอ่อเอา แห้วมาใส่คือกันพี่น้อง แต่ว่า ขี้คร้านไปซื้อมันสิได้ไปซื้ออยู่ตลาดเอเชียพู้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้าเฮาก็ห่อไปเลยจ้า ห่อแบบไหนก็ห่อเลยเด้อพี่น้องสิห่อเป็นคือถุงทองนี่ก็ห่อโลดอย่าสิไปย้านสไตล์เฮาเองเฮ็ดเองกินเองบ่มีใดมาบ่มีผู้ใดมาตีเฮาดอกพี่น้องแล้วก็อันผู้ฝรั่งอยู่เรือนนี่เพิ่นบ่ตีดอกเฮ็ดให้แนวใดเพิ่นก็กินเพิ่นบ่เคยตีจักเทื่อจ้ะพี่น้องมีแต่ว่าโอ๊ยแซ่บจั่งซั้นแซ่บจั่งซี้พี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งโตแล้วเด้อเลาก็ใหญ่บักบักเคิมใหญ่ว่าซั้นแหมพ้อกันแรกแรกบ่ได้โตใหญ่ปานนี้เดะพี่น้องกินข้าวหนูนาเฮ็ดซุมื้อซุมื้อหลายกินกับข้าวหนูนาเฮ็ดซุมื้อซุมื้อหลายใหญ่เพิ่งเวิ้งขึ้นจ้าใส่ไปเนาะจ้าพี่น้องใส่ได้เป็นหลายใส่หลายปานใดใส่ได้เป็นหลายว่าซั้นย้านคนแย่งเว้าแหน่เมื่อกี้เอาออกก็เอาใส่อีกแล้วพี่น้องโอ๊ยเนาะอ้ออ้ออ้อพี่น้องลืมบอกไปอันหนูนาผสมแป้งมันไปหน่อยนึงเด้อพี่น้องเพื่อความเหนียวหนึบเหนียวหนึบขึ้นมาอีกจักหน่อยอันจักเป็นสูตรอีหยังเนี่ยล่ะพี่น้องเบิ่ง YouTube หลายหม้องหลายก็ผสมกันเปิ้งเบิ่งเปิ้งว่างมารั่วซั่วส่วนอันใดแบบว่าเฮามักหั้นนะเฮามักเฮาก็เอามาเฮ็ดใส่ซื่อๆนี่ล่ะจ้ะโอ๊ยมักสูตรนี้โอ๊ยมักสูตรนั้นบ่มีตายตัวเนาะโฮมเมดบ่ต้องซีเรียสบักหลาอย่าฟ้าวมาใกล้เด้อฝนเจ้าสิมาเหี่ยใส่ค่ะห่อไปค่ะห่อไปห่อไปจนแล้วพู้นล่ะจ้ะพี่น้องมื้อนี้หนูนาก็หยุดงานพี่น้องหนูนาก็หยุดงานเมื่อคืนนี่โอ้เฮ็ดงานสองจ็อบดีใจหลายพี่น้องได้ข้องานไปเป็นกาวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกาวหั่นม้างบูธนี่ละม้างบูธโชว์นี่ละได้ข้อไปเป็นกาวแล้วสี่ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดแล้วภายในสี่ชั่วโมงก็บ่แม่นว่าเฮ็ดฮอดสี่ชั่วโมงหรอกก็เฮ็ดสามชั่วโมงกว่าแต่ว่าเวลาเขาคิดเงินให้เราเขาก็คิดให้สี่ชั่วโมงมันดีตรงสี่ตรงนี้ล่ะพี่น้องบัดทีนี้พอแล้วแล้วเราสิไป sign out นะมันปกติเวลาไปเฮ็ดงานนี่เราสิมี sign in sign out เนาะ <coughs> เฮ็ดมูดบูธนี่แล้วสิไป sign out บัดนี้สิไป sign out เขาละถามหนูนาเธอเฮ็ด bucket บ่ว่าซั่นเฮ็ดนั่นแหล้วอัน bucket นี่ก็ อันเฮาสิขึ้นไปเทิง scissor lift พี่น้อง scissor lift เนี่ยมันสิเป็นรถรถที่มันเวลามันดันสูงขึ้นมันสิเป็นคือกรรไกรนี่พี่น้อง แล้วค่ะเฮาก็ขึ้นไปเฮาก็ขึ้นไปเทิงฝ้าเพดานไปห้อยไปแห้งมอตอกมอเตอร์อีหยังกะ สายฟอกสายไฟอีหยังก็คือเทิงเพดานน่ะพี่น้องเทิงฝาเลยนำไอ้นำ conven นำนำ ballroom นะจ๊ะพี่น้องเฮาก็สิใส่ scissor lift ballroom ก็คือห้องประชุมที่มันอยู่ตามโรงแรมน่ะพี่น้อง นะคะห้องประชุมห้องสัมมนานี่แหละ เขาก็เลยถามแหมเจ้าเฮ็ด bucket แม่นบ่ อยู่ต่อบ่ขึ้นไปเฮ็ดงานเทิงๆว่าซั่นเพราะว่าตอนแรกเฮ็ดอยู่ทางล่างเนาะทางล่างมันก็จะเป็นแบบประมาณ convention convention นี่ก็เป็นแบบศูนย์การ จัดการแสดงนะคะ ก็สิต่างกันก็เลยว่าว้าวเฮ็ดนั่นแล้ว แต่ว่าใจนึงก็บ่อยากเฮ็ดดอกพี่น้องเพราะว่าเลิกงานนั่นอัน สิได้ไป ปาร์ตี้สละโสดของพี่สาวสวยๆ แต่ว่าความอยากได้เงินก็อยากได้พี่น้อง ก็เลย ก็เลยตัดสินใจรับงานจ้ะเพราะว่าพอขึ้นไปแล้วอันหัวหน้าที่เพิ่นเคยสอนงานเนาะ เพิ่นก็ว่าโอ้ยหนูนาเธอไปท่าน งานสิประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่แหละเพิ่นว่า couple hour เพิ่นว่าเพิ่นได้ แล้วบัดที่นี่ เฮ็ดไปเฮ็ดไปพี่น้อง แต่ถ้าเข้าเจ้าสัมมนาแล้วเนี่ย ก็เกือบสามสิบนาทีละพี่น้อง ห่วย มันบ่แม่นสองชั่วโมงดอกแนวนี้ แล้วบัดที่นี่เขาไปเฮ็ดอีหลี บ่แม่นสองชั่วโมงอีหลีพี่น้อง ซ้ำสิแล้วเนาะก็มีทั้ง stage มีทั้งเทิงเวทีเนาะมีทั้ง truss ที่มัน hang อัน สกรีนเนาะเวทีใหญ่ hang screen screen สองสามสี่สกรีนเห็นไหมสกรีนกับจออันจอที่เขาฉายโปรเจคเตอร์นั่นแหละพี่น้อง อ่ะมีทั้ง truss hang cable ว่าซั่นบักหลายหนึ่งเว้ย ซ้ำพี่และแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานตั้งแต่สี่โมงแลง จนเกือบสี่ทุ่มพี่น้อง อันปาร์ตี้ ปาร์ตี้พี่สาวเพิ่นก็เริ่ม สามทุ่ม ไปฮอดก็ว่าน้องสาวอันนั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาชุดมาให้เปลี่ยนอยู่เพิ่นว่าเอาชุดมาให้เปลี่ยนเพิ่นว่า เออว่ะ คันว่าเลิกเลิกแต่ก่อนหน้านั้นก็สิเปลี่ยนชุดอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันเลิกใกล้เวลาโพดน่ะนะ ก็เลยถามเข้าไปในกลุ่ม อันว่าไปชุดทำงานเลยได้บ่จ้า เพิ่นก็ว่าโอเค ให้ว่าที่เจ้าสาวสวยผู้เดียวซั่นเอ้า สำบายข่อยแล้วแนวนี้ ก็เลยเล็งไปเลยจะโดดลงจาก scissor lift ซ้ายเอาแล้วก็ไปเลยเออ รอบนี้ได้เพิ่มอีกเจ็ดชั่วโมงเด้พี่น้อง เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดเนาะมื้อนี้เฮ็ดงานสิบเอ็ดชั่วโมงพี่น้องมื้อวานนี่แหมบ่แม่นมื้อนี้มื้อวานนี้เฮ็ดงานสิบเอ็ดชั่วโมงเอ้ยได้มาชิวๆพี่น้อง ชั่วโมงก็บ่หลายดอก ไปละ เลยได้ใส่ชุดทำงานนั่นแหละพี่น้อง ชุดสีดำเสื้อกางเกง กระเป๋าหลายๆแล้วก็เสื้อ นั่นล่ะเสื้อทำงานสีดำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไป ร่วมงานนำเขาก็เจ้าเรามีแต่ผู้งามๆว่าซั่น เอาจริงๆน่ะเตรียมเสื้อผ้าไว้แบบงามเลยเด้พี่น้องเอ้ยเดทสันแบบเซ็กซี่ ฮอดยามไปอีหลีโอ้ย แต่ละนาย แต่ก็ม่วนคักพี่น้อง เห็นจั่งซี้หนูห้ามเป็นคนมักเต้นมักฮ้องนะจ๊ะอาจสิดื่มบ่ได้ แต่ว่าความม่วนบ่ต้องห่วงไปปาร์ตี้ใดนี่ บ่มีผิดหวัง ยาวลูกเดียวจ้ะ คันแม่นมีคาราโอเกะนี่ขึ้นฮ้องเพลงพู้นแหล้วพี่น้อง จ้า ข้อยคือเปลี่ยนแบบไปเรื่อย ใกล้แล้วล่ะจ้ะพี่น้องใกล้แล้วล่ะจ้ะ อืม เคยเฮ็ดเป็นแนวนี้พี่น้องบัดยามนึ่งมาแล้วมันแบบบาน เพิงเบิงออกเปเล็ดเป็ด อะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันเบิดก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดมาพ้อกันอีกเทื่อนึงตอนเอาไปลองนึ่งเด้อจ้ะมันสิเฮ็ดแล้วก็นึ่งนึ่งแล้วแล้วก็ฟรีซไว้นึ่งสุกแล้วก็ฟรีซไว้บัดยามกินก็เอาออกมาอุ่นใส่ไมโครเวฟก็ได้หรือว่าสินึ่งเพิ่มอีกบ่กี่นาทีก็ได้หรือว่าสิเอาเข้า เอ่อหม้อทอดลมร้อนก็ได้ air fryer เด้อจ้ะกินง่ายๆสบายชิลเป็น snack ก็ได้เป็นอ่าเป็นอาหารก็ได้เด้เพราะ ลาลางเทื่อก็กินนำข้าวอยู่พี่น้อง นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าตัวนี้จะห่อเป็นลักษณะของคล้ายๆวันทันเด้อจ้ะ ห่อทรงวันทันทรงเดียวกันกับกะหรี่ปั๊บแต่ว่าเราบ่ได้พับขอบเด้อจ้ะตัวนี้อันได้ถุงทองน้อยๆมาสองถุงจ้ะแล้วก็อืมของเล่นลูกชาย พุ่นน่ะทั่วครัวพี่น้อง ตัวนี้จ้านี่กำลังนึ่งอยู่จ้าอุ้ยก็บ่เหี่ยวปานใดแล้วพี่น้องเขาท่าอยู่เขาท่าอยู่จ้าเขาท่าอยู่จ้า ระวังนึ่งเด้อจ้ากะสิเอา น้ำมันงาจ้ะเพราะว่าเป็นคนมักน้ำมันงา ป้ายอยู่ให้มันมีความชุ่มฉ่ำจ้ะพี่น้อง ให้มันมีความชุ่มฉ่ำ นี่จ้า เอาเหี่ยวลงเบิดละ นี่จ้าให้มันมีความชุ่มฉ่ำทาทาทาไปเลยจ้า อืม วันนี้มันสิกินเอากระเทียมเจียวเอากระเทียมเจียวโรยนะจ้าอุ้ยเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บป่ะลูกเอาขึ้นของมาในครัว ถอยแม่ back up no you over the line back up back up no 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 over the line over the line Bruno set set over the line พุ่นน่ะน้ำลายหยดเฮ้ยบ่ทันได้เสร็จเปื้อนบ่ล่ะพี่น้อง เอาจ้า ขอไทยได้จ้าขอไทยได้จ้า เดี๋ยวถ่ายอีกจะข้าวนะจ๊ะเนาะนี่ละจ้าพี่น้องหน้าตาขนมจีบปลาแซลมอนกับกุ้งนะจ๊ะนะจ๊ะของ Noona Koonsri Vegas เองจ้าเบิงจ้า ตัวนี้เฮาสิกินนะจ้าเฮากะใส่กระเทียมเจียวไปโรยไปนะจ๊ะส่วนพวกนี้เฮาสิเก็บนะจ๊ะเข้า freezer เฮากะยังบ่ต้องโรยกระเทียมเจียวนะจ๊ะพี่น้อง ปกติแล้วหนูนาสิมักเอาใบผักชีโปะหน้าไปนำจ้ะเพื่อเพิ่มรสชาติในการกิน เป็นจังใดจ้าพอกินอยู่เอ่อเป็นตาพอกินได้บ่จ้า ขนมจีบกุ้งและเนื้อปลาแซลมอนของ Noona Koonsri Las Vegas จ้า มื้อหน้าสิเฮ็ดเมนูอีหยังจังมาทาพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อมื้อนี้โชคดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า